สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ ช่องนายธนาวิพุทธ Amazing Thailand ครับวันนี้ วันนี้ผมก็ขอนำเสนอการทำงานอีกหนึ่งวันนะครับ ภาคการเกษตรในประเทศอิสราเอลนะครับผม สำหรับแรงงานไทยนะครับผมอีกหนึ่งคนนะครับ ที่อยู่ ในสวนไม้ประดับนะครับผม ในสวนไม้ประดับของผมนี่นะครับ ก็ทำหลายอย่างนะครับผม ก็มีปลูกพริกนะครับ ปลูกสตอนะครับผมสตรอเบอรี่นะครับ แล้วก็ฟักทองนะครับ <coughs> ก็จะมีหลายๆอย่างนะครับที่นายจ้าง ปลูกไว้นะครับผม ก็จะปลูกอย่างละ นิดแหล่งละหน่อยนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับผมตอนเช้าๆนะครับ ผมเข้างานหกโมงเช้านะครับ ผมก็ได้รับหน้าที่นะครับจากนายจ้างนะครับ ก็คือบอกไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับว่า ให้ผมนะครับ ตัดยอดไม้นะครับ ผมเตรียมปลูก วันมะรืนนะครับ วันนี้ก็เลยตัดไปแล้วนะครับสอง สองกล่องใหญ่แบบนี้นะครับ นี่เป็นกล่องที่สามแล้วนะครับผม ก็จะมา อัปเดตให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ได้ดูได้ฟังด้วยกันนะครับผม ยังไงซะก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับ ช่องเล็กๆของแรงงานไทยอีกหนึ่งคนด้วยนะครับ นี่ก็คือต้นกระบองเพชรนะครับผมแต่ไม่เห็นว่าจะขยายพันธุ์เลยนะครับ เห็นปลูกไว้นานแล้วนะครับ ปีกว่าแล้วครับที่ผมอยู่นี่นะครับ ก็ยังเท่าเดิมนะครับผมนี่ครับ นี่ครับคือต้นอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่ผมกำลังจะตัดนะครับ <coughs> การตัดนะครับ เราจะดูที่ยอดนะครับ ยอดตัวไหนสวยใหญ่อวบนะครับ ก็จะตัดนะครับผม สมมติเหมือนต้นนี้นะครับเนี่ยเหมือนยอดนี้นะครับ เราก็จะตัดนะครับ นี่ครับ จะตัดเผื่อไว้หน่อยหนึ่งนะครับ นี่ครับ เพราะว่าตรงนี้เขาจะเป็นกลีบนะครับ ผมนี่ครับ นี่ครับ สวยงามครับ ประมาณ สามถึงสี่ เซนนะครับ ผมไม่ให้เกินนี้นะครับ ถ้าตัดเกินนี้นะครับ มันก็จะยาวเกินไปนะครับนายจ้างผู้หญิงก็จะบอกว่าตัดเอาอีกนะครับผม หนึ่ง หนึ่งถาดเราก็จะใส่ประมาณ ยี่สิบสี่ ยอดนะครับ ก็จะมี ยี่สิบสี่ กระถางนะครับผม ตัวนี้นะครับผมกล่องเล็กขนาดนี้นะครับ เราจะใส่กระถางเบอร์เจ็ดนะครับผม โดยการปักชำนะครับผม ครับผมได้หนึ่งอันแล้วเนาะ ตัดไปพร้อมๆกันนะครับ ท่านผู้ชมครับ ครับ วันนี้ก็ขอพากย์เป็นภาษา กลางๆนะครับผมเพื่อให้ พี่น้องเพื่อให้ทุกท่านนะครับ ได้เข้าใจร่วมกันนะครับผม นี่ครับ การทำคลิปแต่ละครั้งนะครับ ก็ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ให้พี่น้องนะครับ เข้ามาดูกันเยอะๆนะครับ เป็นช่องสื่อกลางของแรงงานไทยนะครับ ภาคการเกษตรนะครับ เอาได้เท่าไหร่แล้วเนาะได้สองแล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็จะ ตัดไปเรื่อยๆนะครับผม วันนี้ก็จะตัดอยู่ประมาณสักครึ่งวันนะครับ อีกครึ่งวันก็จะทำถาด แต่ว่าตอนนี้ก็คือ เอ่อ กระถางเบอร์เจ็ดนะครับ หมดนะครับ นายจ้างกำลังสั่งมานะครับ เพราะว่า กระถางเบอร์เจ็ดนี่ ก็คือต้องนำเข้านะครับผมในอิสราเอลไม่มีขายนะครับนายจ้างบอกแบบนั้นนะครับผม ผมก็งงปลานะครับกับภาษานะครับ แต่ว่านายจ้างก็บอกแบบนั้นนะครับผมมันไม่มีจริงๆครับ ขาดมาสามเดือนแล้วครับ เพิ่งจะนำเข้าได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้เห็นมาเช็คสต็อกอยู่นะครับ ว่าอะไรขาดบ้างนะครับ จะซื้อมานะครับผม นี่ครับเราก็จะตัดแบบนี้นะครับ นี่ครับ แต่ตอนนี้ไปปักชำไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราตัดออกมาแล้วจะมีน้ำมียางนะครับผม แบบนี้นะครับ ถ้าเราไปปักชำนะครับ จะทำให้เกิดเชื้อรานะครับ แล้วก็ตายได้นะครับ โอกาสรอดไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมต้องปล่อยให้แห้งประมาณประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะครับผมก็จะ พอดีกับการ เพาะปลูกนะครับ พอแห้งแล้วเขาก็จะมาสามารถแตกรากได้นะครับผม นี่ครับ ก็จะตัดไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ภาคกลางนะครับ ที่ผมอยู่นี่ บรรยากาศร้อนดีนะครับ แต่ว่าบั้งไฟพญานาค ไม่มีใครจุดนะครับ แถวนี้ครับ เขาไปจุดกันแถวกาซานะครับ เป็นบุญบั้งไฟใหญ่นะครับผม ก็ฝาก ความเป็นห่วงเป็นใยให้กับพี่น้องที่อยู่ทางภาคใต้นะครับ ติดกาซานะครับผม เพราะว่าเขาเล่นบุญบั้งไฟกันบ่อยนะครับ ช่วงนี้ก็ระมัดระวังด้วยนะครับ ครับผมตอนนี้ก็ตัดไปได้ หก ยอดแล้วนะครับ การตัดเราก็ต้องดูด้วยนะครับ ต้องดูให้ละเอียดนะครับ เพราะว่า ยอดมันมียอดเล็กยอดใหญ่นะครับผมนี่ครับ ถ้าเราตัดเล็กไปนะครับ นายจ้างก็จะว่าได้นะครับ ว่าเราตัดเล็กนะครับ มัน มันจะโตไม่ทันเพื่อนนะครับผม เราก็ต้องเลือกที่มันสม่ำเสมอกันนะครับ นี่ครับ แบบนี้นะครับ ตัดให้มันสม่ำเสมอกันนะครับ นี่ครับ คลิปนี้ก็จะพาพี่น้องมาดูการตัดนะครับ เปลี่ยนกันพูดการบรรยายไปแบบหนึ่งนะครับผมเพื่ออรรถรสในการ รับชมนะครับ การอัดคลิปนะครับ ก็ต้องระวังด้วยนะครับ เดี๋ยวนายจ้างมาเห็นนะครับ นายจ้างมาเห็นก็จะโดนด่านะครับผม ก็จะโดนตักเตือนนะครับผม เราก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับ พี่น้องในการอัดคลิปนะครับ นี่ครับ ก็มีเพื่อนๆหลายคนนะครับ ถามผมมานะครับว่า รายได้ต่อวันนะครับเท่าไหร่นะครับผม ผมก็ได้ตามกรมนั่นแหละครับ เป็นชีบูธนะครับ มีคนงานแค่คนเดียวนะครับ ในสวนนี้นะครับ ทำทุกอย่างนะครับ เมื่อวานนี้ก็วิ่งจนหัวหมุนเลยนะครับผม คือนายจ้าง ให้งานไว้เยอะนะครับ กลับมาทำไม่เสร็จนะครับ ก็ทำ ก็บอกให้เร่งๆหน่อยนะครับ มันก็ก็คนเดียวนะครับ มันก็อย่างว่าแหละครับผม เราทำคนเดียวเนาะ ก็เหนื่อยครับผม แต่ก็ต้องทนนะครับ เหนื่อยก็ต้องทน จนก็ต้องสู้ครับ นี่ครับ สวยๆงามๆนะครับ ช่วงนี้ยุงก็เยอะนะครับ ยุงลายตัวเล็กๆนะครับผม ชอบมาหลอยกินหรือมา มากัดนะครับผม กัดแป๊บเดียวมันก็ไปนะครับ แต่ว่ามันทิ้งรอยแผลไว้ให้เราด้วยนะครับ จะพูด พูดไปนะครับผม โอ้ยเนาะ นี่ครับ ก็จะตัดแบบนี้นะครับผม เราก็เลือก ยอดที่อวบๆสวยๆนะครับ เพราะว่าจะไปขายนะครับผม ชำประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ติดรากแล้วก็ สามารถนำไปขายได้เลยนะครับ การนำไปขายนะครับผมก็จะมีการ จัดใส่กระถางนะครับ ก็จะมีกระถางที่ เป็นกระถางแฟชั่นนะครับผมที่อยู่ร้านนะครับ สามารถเปลี่ยนกระถางได้นะครับ หรือไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับผม แต่ถ้าเป็นกระถางเบอร์เจ็ดตัวเล็กนี่ก็ประมาณสี่ถึงห้ากระถางนี่ ยี่สิบห้าเช็คนะครับผม แต่ถ้าเป็นบ้านเราก็สองร้อยห้าสิบนะครับ ห้าหรือสี่กระถางนี่แหละครับ <coughs> ราคานะครับผม ครับผม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ นี่ครับ เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับผม แต่ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับ มีหน้าที่ตัดแล้วครับผม ไม่เคยได้จำชื่อเลย สำหรับ ท่านผู้ชมท่านไหนนะครับผม ที่รู้จักชื่อนะครับ ก็ช่วยกรุณาคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะตัดอยู่ประมาณสามยอดต่อหนึ่งกระถางนะครับผม นี่ครับ สามยอดต่อหนึ่งกระถางนะครับ แต่ว่า ลักษณะของต้นนี้นะครับ เขาจะมีลักษณะที่กรอบนะครับผม จับแรงไม่ได้นะครับ จับแรงนี่คือหลุด ขาดเลยนะครับ เราจำเป็นต้องจับเบาๆนะครับผม นี่ครับ ถ้าเราเจอ หญ้าหรือวัชพืชนะครับ เราก็ต้องเก็บทิ้งนะครับ นี่ครับ เอ่อขอบอกหน่อยครับว่า กระถางพวกนี้นะครับ จะเป็นระบบน้ำหยดนะครับ ผมหยด นี่ครับ จะปล่อยน้ำใส่สายยางมานะครับ แล้วก็จะมีหัวหยดนะครับ ผม ก็มีระดับ ระบบการควบคุมน้ำหยดด้วยนะครับ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือไม่ชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เหมือนกันนะครับผม ฝากให้ทุกท่านนะครับ เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ช่องเล็กๆของแรงงานไทยภาคการเกษตรนะครับ นายธนาวิพุทธ Amazing Thailand Channel นะครับผม ขอกราบกล่าวคำว่าสวัสดีครับ